ฮัลโหล พบกันอีกแล้วนะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าเทคนิคต่างๆ เกี่ยวกับการสมัครเรียนให้ฟังเหมือนเดิมเนาะ วันนี้ คิดว่าจะมาเล่าเรื่องการหา Supervisor สำหรับคนที่สนใจจะเรียนปริญญาเอก วิธีง่ายๆเลย ง่ายๆสุดเลยที่เราจะหา Supervisor ก็คือ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะเรียนด้านไหน แล้วเราจะทำวิทยานิพนธ์เรื่องอะไรนะ เราก็เข้าไปดูคณะ แล้วก็มหาวิทยาลัยที่เราจะไปเรียน ในนั้นน่ะมันก็จะมีประวัติของอาจารย์แต่ละท่านเนี่ยทำงานด้านอะไรมาบ้าง แล้วก็มี field of expertise อะไรบ้างนะ แล้วก็อาจจะลองไปดู paper ที่อาจารย์ได้เขียนแล้วก็ publish ว่าของใครที่จะตรงกับ field ที่เราทำมากที่สุดนะ พอเรารู้แล้วอะเราก็อาจจะเขียนอีเมลไปหาเขา แล้วก็แนะนำตัวให้เขารู้จักเรา แล้วก็ส่งตัว proposal ที่เป็นงานของเรา หรือเป็น concept note สั้นๆ ให้อาจารย์ดูก่อนก็ได้ แล้วก็ลองถามเขาดูว่าเขาว่าจะสามารถเป็น supervisor ให้เราได้หรือเปล่านะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีที่ basic ที่สุดเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่าประสบการณ์ของตัวเราเอง ตอนที่เราหา supervisor เนาะ มันก็จะมี3ครั้งหลักๆเลยนะ ที่เราได้ supervisor ที่แบบน่ารักมากๆ คือ <laughs> ที่บอกว่า 3 ครั้งก็คือเพราะว่าจริงๆตัวเราสมัครเรียนมาหลายที่แล้ว การที่เรา ได้ติดต่อกับ supervisor ที่เขาพร้อมที่จะร่วมงานกับเรา แล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนเราในการเรียนอะ มันทำให้มหาวิทยาลัยอะตอบรับเราได้ง่ายขึ้น แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เราต้องหา supervisor บ่อยขนาดนั้นก็เพราะว่าถึงแม้ว่ามหาวิทยาลัยจะตอบรับนะ แต่ว่าการที่จะ ได้ทุนเนี่ยมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ยิ่งในประเทศที่แบบการแข่งขันสูงๆ ในมหาวิทยาลัยที่การแข่งขันสูงๆอะ โอกาสได้ทุนมันก็น้อยลงเนาะ แต่ว่ายังไงก็ตาม supervisor ก็คือมีผลอย่างมากที่จะทำให้เราได้ตอบรับจากมหาวิทยาลัย ซึ่งการตอบรับจากมหาวิทยาลัยอะก็เป็นส่วนสำคัญในการที่เราจะทำตามข้อกำหนดที่จะสมัครขอทุนเนาะ ครั้งแรกเนี่ยเราสมัครที่ ANU นะ Australian National University ใช่หรือเปล่า อันเนี้ยในตอนสมัครอะคือนี่เป็นการสมัคร ครั้งแรกๆของเรา แล้วเราก็ยังไม่ค่อยรู้ว่าขั้นตอนในการสมัครปริญญาเอกจะต้องทำอะไรบ้าง ก็คือหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตคนเดียวล้วนๆเลย แล้วก็ไปเจอว่ามีคณะหนึ่งที่ ANU อ่ะเขาเปิด call for application อยู่สำหรับนักศึกษาปริญญาเอก เราก็เลยส่งไป แล้วในการกรอกใบสมัครออนไลน์อ่ะเขาก็มีบอกว่าให้ระบุ potential supervisor ไปด้วยเนาะเราก็เลยเข้าไปดูในคณะของเขาในเว็บไซต์ในคณะของเขาว่า แต่ละคนอ่ะทำงานด้านไหนบ้าง แล้วมีใครที่ทำงานตรงกับ field ของเรา แล้วจะสามารถ supervise เราได้ อันนี้ก็คือเหมือนเดิมเลย คือเราก็ดูในเรื่องของโครงการวิจัยว่าเขาทำโครงการอะไรมาบ้าง แล้วก็มี publication เรื่องอะไรบ้างนะ แล้วเราก็ระบุไป แต่สิ่งที่เราพลาดก็คือว่าเราไม่ได้อีเมลติดต่ออาจารย์ไปก่อน ว่าเขาจะยินดีเป็น supervisor ให้เราไหม ตอนที่เรา submit application ไปแล้วนะ ก็มีอีเมลตอบกลับมาว่าเออเสียใจด้วย แต่ว่า supervisor ที่คุณระบุมาเขาไม่สามารถที่จะแบบ supervise เราได้ ซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกเหตุผลนะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเราก็อยู่ในวงการวิชาการ เราก็พอจะรู้ว่าเหตุผลที่เขาจะไม่ supervise เราอ่ะ มันก็มีได้หลากหลายเลยนะ มันไม่ใช่แค่ว่าเขาไม่ชอบงานของเรา แต่มันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะทำโปรเจกต์ใหญ่อยู่ในช่วงนั้น หรือแบบทำหลายโปรเจกต์ หรือเขาอาจจะกำลังดูแลนักศึกษาปริญญาเอกคนอื่น ๆ อยู่แล้วในมือ แล้วเขาไม่สามารถที่จะมีเวลาที่จะมาช่วยดูแลเราได้อีกคนนึงเนาะ หรือว่าเขาอาจจะมีชั่วโมงสอนที่เยอะมากในเทอมต่อๆไป เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่แบ่งเวลาได้ อันนี้ก็คือเราก็คิดแบบเหมือนปลอบใจตัวเองว่าเออไม่ใช่ว่างานของเราไม่ดี หรือว่าเขาแค่ไม่อยากร่วมงานกับเรา แต่ว่ามันก็จะเป็นเรื่องของการจัดการเวลาที่มันอาจจะไม่ลงตัวเนาะ ทีเนี้ยเราก็เลยอีเมลตอบกลับไปว่าแล้วอย่างนี้เขามีคนอื่นที่จะแนะนำไหม หรือว่ามีคณะอื่นใน ANU ก็ได้ coordinator คือน่ารักมากเลยนะ เขาก็บอกว่าเขาอ่านงานของเราแล้วอะเขาคิดว่าน่าจะเหมาะกับอีก school หนึ่งที่อยู่ภายใต้ ANU เหมือนกันมากกว่า ซึ่งเขาก็แนะนำให้เรารู้จักกับอาจารย์คนหนึ่งแล้วเขาก็ช่วยประสานงานในการแบบส่งรายละเอียดของเราไปให้กับอาจารย์คนนี้ แล้วเราก็อีเมลไปแนะนำตัวเราอีกทีหนึ่งเนาะ ก็หลังจากที่อาจารย์คนนี้ได้อ่าน proposal ของเราแล้วอะเขาก็รู้สึกว่าเออน่าสนใจ งั้นเดี๋ยวขอ Skype เพื่อคุยกันนิดนึง การคุยกันก็คือเป็นกันเองมาก อาจารย์แค่อยากจะเห็นหน้าเรา แล้วก็อยากจะลองพูดคุยว่าเออเคมีตรงกันไหม เราดูเป็นยังไง สามารถแบบสื่อสารกันเข้าใจหรือเปล่า แล้วก็ทัศนคติเราเป็นยังไง ก็ไม่ได้มีคำถามอะไรยากๆเลย แค่ถามแบบเบื้องต้นทั่วไป เหตุผลที่อยากมาเรียนอะไรประมาณอย่างนี้เนาะ พอนัดคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาแล้วอะอาจารย์ก็แบบอ่ะโอเค ฉันชอบเธอ ฉันคิดว่าเราน่าจะทำงานด้วยกันได้ ฉันก็จะ support application ของเธอให้ในการสมัครเรียนปริญญาเอกที่ ANU หลังจากนั้นไม่นาน ANU ก็ตอบรับมา ว่าคุณได้รับเข้าเรียนที่ ANU ตอนนั้นคือแบบกรี๊ดแตกมาก เพราะว่า ANU คือเป็นมหาลัยแบบอันดับต้นๆของออสเตรเลียของแบบระดับโลกเลย ไม่คิดว่า first attempt ของเรามันจะแบบว่าได้ผลตอบรับดีขนาดนั้นนะ แต่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าในการขอทุนที่ ANU อ่ะ โดยเฉพาะทุนที่เป็นทุนของ รัฐบาลออสเตรเลีย มันค่อนข้าง competitive มากนะ ก็เนื่องจากว่าตอนนั้นประสบการณ์การทำงานเราอาจจะยังไม่เยอะ publication ที่ได้ตีพิมพ์ใน international journal ก็ยังไม่ค่อยมีนะ ก็ ยังอาจจะสู้กับ คนอื่นที่เขามีศักยภาพมากกว่าไม่ได้ เพราะว่าในเมื่อทุนมันมีจำกัดอะเราก็เข้าใจว่าเขาจะต้องเลือกคนที่ เหมาะสมมากที่สุดนะ ผ่านมาอีกหลายปี ระหว่างนั้นก็มีสมัครที่อื่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ไม่ได้ซีเรียสอะเหมือนแบบไม่ได้ใส่ใจกับมันมาก แบบค่อนข้างจะหมดไฟ เดี๋ยวเราจะทำคลิปที่เราจะแชร์ประสบการณ์ที่เราสมัครมานะ ว่าแบบมีที่ไหนบ้าง คือแล้วทุกคนจะเซอร์ไพรส์ว่าแบบว่านี่แกพยายามมา 5 ปีเลยเหรอเนี่ย แบบคือถ้าเป็นคนอื่นคงจะถอดใจไปแล้วอะไรเงี้ยเนาะ เออ ก็นั่นแหละ anyway ผ่านมาอีก ประมาณ 2-3 ปีมั้ง เราก็ไปเจอ call อีกอันหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นนะเราได้ปรับ proposal เราแล้ว ไม่ใช่ proposal อันแรกที่ยื่นที่ ANU แล้ว แต่ว่า call for application อีกอันหนึ่งก็ยังเป็นออสเตรเลียอยู่ เป็นที่ University of Adelaide ซึ่งเราก็เจอแบบในอีกไม่กี่วันมันจะปิดรับแล้วอะก็โชคดีที่มี proposal แล้วเนาะแล้วก็เหมือนกับแค่ต้องปรับอีกนิดหน่อยเองก็ แต่ว่าด้วยความที่มันแบบกระชั้นชิดมากอะแล้วเราก็จะต้องระบุ supervisor ไปอีกแล้ว เราก็เลยไล่ดูในเว็บไซต์ของคณะอีกทีหนึ่งว่าเออมีใครที่ เขาทำงานใกล้เคียงกับงานที่เราทำบ้าง แล้วก็เจอประมาณตอนนั้นเจอแบบหลายคนอะแต่ว่าเราเลือกมาประมาณ 3 คนที่ตรงที่สุด แล้วเราก็อีเมลหาเขาเล่าให้ฟังว่าเราเป็นใครเราอยากจะสมัครอันนี้ แล้วเราก็แนบ CV กับตัว Concept Note ของเราให้อาจารย์แต่ละท่านได้ดูเนาะแบบเพื่อประกอบการตัดสินใจ คนแรกตอบมาบอกว่าเอองานน่าสนใจนะ แต่ว่าเรารับเป็น supervisor ให้ you ไม่ได้จริงๆ เพราะว่าตอนนี้เรามีนักศึกษาอยู่ในมืออยู่แล้วอะไรเงี้ย อีกคนนึงเราจำไม่ได้ว่าเขาตอบมาแล้วไม่รับหรือว่าไม่ตอบแบบหายไปเลย อันนี้จำไม่ได้จริงๆ แล้วก็อีกคนนึงอ่ะก็คือตอบมาแล้วก็บอกว่างาน you น่าสนใจมากเลย ช่วยส่ง proposal ฉบับเต็มมาให้อ่านหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าแบบมันโอเคเขาก็พร้อมที่จะสนับสนุนเรา แล้วก็มีไฟมากในการแบบปรับ proposal เนาะ แล้วก็ส่งให้อาจารย์ดู อาจารย์ก็แบบ อ่ะโอเค เขาจะ support application เรา หลังจากนั้นนะเราก็ได้มีการนัดคุย Skype กับอาจารย์ท่านนี้อีกเนาะ แล้วอาจารย์ก็ช่วยทำ supporting letter ส่งให้กับมหาวิทยาลัย ซึ่ง คือเรารู้เลยว่าอาจารย์ท่านเนี้ยคือทุ่มเทกับเรามาก คือเขาคุย Skype กับเราไม่ใช่แค่ครั้งเดียวอะคุยกันประมาณ 3-4 ครั้ง แล้วก็มีการแบบติดต่อ communicate กันตลอดว่าเออตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย ในระหว่างที่รอแบบถ้าเราหายไปนานๆอาจารย์ก็จะแบบมีอัปเดตหรือยังมหาวิทยาลัยประกาศผลหรือยังแบบว่าอย่าเพิ่งท้อนะเดี๋ยวอีเมลก็มาอะไรอย่างเงี้ยคืออาจารย์น่ารักมากๆจริงก็คือ ตอนนั้นน่ะรู้สึกว่า ถ้าได้ทุนแล้วไปเรียนกับอาจารย์คนนี้ก็คือชีวิตเรา น่าจะโอเคเลยเพราะว่าเป็นอาจารย์ที่ใส่ใจมากๆแล้วก็ เวลาคุยกันน่ะก็รู้สึกสบายใจนะแต่ว่าก็เหมือนเดิมก็คือเพราะว่าที่ออสเตรเลีย ก็จะมีการแข่งขันที่ค่อนข้างสูงแล้วทุนที่เราสมัครไปอ่ะก็เขาไม่ได้ระบุว่าให้เฉพาะประเทศไทยเนาะเพราะฉะนั้นก็ นักศึกษาจากทั่วโลกก็มาแข่งกันเพื่อจะเอาทุนนี้ก็คือถึงแม้ว่ามหาวิทยาลัยจะตอบรับแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ทุนอยู่ดีพออดิเลดมันไม่ work อ่ะ ก็เลยมาเจอ opportunity อันใหม่คือที่เวียนนาซึ่งอันเนี้ยตอนแรกอะเจอเป็นแบบ เมลเวียนในสถาบันที่เราทำงานอยู่ที่มหาวิทยาลัยที่เมืองไทยเนาะซึ่งตอนนั้นเขาหาคนที่จะไปทำงานในร่มโปรเจกต์ใหญ่แล้วก็เรียนเอกไปด้วย ซึ่งมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการย้ายถิ่น ในภูมิภาคต่างๆ แล้วก็ในเอเชียเนี่ยเขาเลือกประเทศไทยเป็น case study เพราะฉะนั้นอ่ะตอนนั้นอ่ะเขาก็ต้องการคนที่สามารถสื่อสารภาษาไทยได้เพื่อที่จะไปทำงานในการลงพื้นที่เก็บข้อมูลที่ประเทศไทยแล้วก็เรียนปริญญาเอกไปด้วยโดยที่อาจารย์ที่เป็นหัวหน้าโครงการอ่ะก็จะเป็น supervisor ให้ซึ่งอาจารย์คนนี้ก็เคยมาร่วมงานกับสถาบันที่เราทำงานอยู่ด้วยแล้วเราก็เคยได้ยินชื่ออาจารย์คนนี้แต่ว่าเขาไม่รู้จักว่าเราเป็นใครทีเนี้ยโปรเจกต์เขาอะธีมใหญ่ๆอะมันยังเป็นธีมที่เราสนใจอยู่แต่ว่า ธีมย่อยของเขาอะ มันไม่ใช่ประเด็นที่เราสนใจซะทีเดียวมันไม่ตรงกับประเด็นที่เราสนใจซะทีเดียว เราก็ พยายามปรับ proposal อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะให้ เรื่องที่เราสนใจอ่ะมันไปสอดคล้องกับโปรเจกต์ใหญ่ของเขาได้นะ ก็ไม่รู้ทำดีท่าไหนจน เขาเรียกสัมภาษณ์เราคิดว่าเราทำได้ดีเลยอะในการสัมภาษณ์คุยกันประมาณแบบ45นาทีเราไม่เคยสัมภาษณ์งานหรือว่าสัมภาษณ์อะไรที่แบบยาว45นาทีเราก็เลยรู้สึกว่าเราอาจจะทำให้เขาประทับใจได้ระดับหนึ่งเนาะแต่ว่าก็สุดท้ายแล้วอะเขาก็เลือกแคนดิเดตอีกคนหนึ่งที่มีคุณสมบัติตรงตามที่เขาต้องการมากกว่านะ ซึ่งอันเนี้ยเราก็เข้าใจแล้วเราก็ respect เขาอาจารย์อีเมลมาเลยว่าขอโทษด้วยเพราะว่า position นี้มันค่อนข้าง competitive นะ รอบนี้ you ไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้า you อยากจะแบบยังสนใจสมัครเรียนอยู่นะ มันมีทุนอันนี้ แล้วอาจารย์ก็แบบแนะนำทุน อาจารย์ส่งลิงก์ของ OEAD มาให้ดู แล้วอาจารย์ก็บอกว่าให้เข้าไปดูว่า you สนใจทุนไหนของ OEAD หรือเปล่า แล้วเราก็ไปเจอว่า เฮ้ยมันมี Ernst Mach Grant ที่เรา qualify เพราะว่าเรามาจากประเทศไทย แล้วตอนนั้นเราอายุไม่เกิน 35 เราก็แบบเออเนี่ยมันมีอันนี้เราสนใจ แล้วก็อีเมลต่อไปว่าอาจารย์ก็ตอบกลับมาว่า เขายินดีที่จะเป็น supervisor ให้เรานะ แล้วก็จากนั้นก็มีการนัดคุยกัน แล้วก็ปรับ proposal อีกทีหนึ่งขั้นตอนนี้ใช้เวลาเป็นปีเหมือนกันนะ คือหลายเดือนเลยอะก่อนที่จะปรับ proposal ออกมาเป็นตัว final ที่พร้อมจะ submit ทุน จนแบบมันได้ทุนขึ้นมานะ โชคดีที่ได้อาจารย์ที่น่ารักแล้วก็ได้มาเรียนที่นี่นะ ทีนี้สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากประสบการณ์การสมัครทุนแล้วก็หาอาจารย์ที่ปรึกษานะ อย่างแรกเลยอะก็คือเราไม่ต้องอาย คือไม่ควรอายที่จะถามว่าให้คนอื่นอะช่วยแนะนำเรากับอาจารย์คนอื่นๆ ที่เขามี connection ด้วย ที่พอจะสนใจงานของเราหรือเปล่านะ เพราะว่า connection อะคือสำคัญมาก การที่เราเป็นคนที่จบปริญญาโทใหม่ๆ จากเมืองไทย หรือว่าจบมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ทำงานอยู่ แต่ว่าอยากจะมาเรียนปริญญาเอก คืออยู่ประเทศไทยไม่รู้จะเริ่มตรงไหนไม่มี connection อะไรเงี้ย ก็คือไม่ต้องอายที่จะถามเลยว่าช่วยแนะนำใครให้หน่อยได้ไหมที่เขาทำงานด้านนี้นะ อันที่สองก็คือว่าถ้าจะต้องเลือกอาจารย์ที่ปรึกษาเองอะให้เราอีเมลหาเผื่อไปเลย 3-4 คน เพราะว่าใน 3-4 คนนั้นอะไม่ใช่ทุกคนที่จะสะดวกเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาให้เรา ถ้าสมมติว่าเขาตอบมามากกว่า1คนว่าเขาสนใจอะเราก็อาจจะบอกว่าพอดีเราอีเมลไปหาคนนี้ด้วยอะไรเงี้ยเขาก็สนใจเหมือนกัน ก็คืออาจจะให้เขาไปคุยกันว่าใครจะเป็น supervisor หลัก ใครจะเป็น co-supervisor ก็ได้เนอะเพราะว่าในการทำ thesis อะเราไม่ได้มี supervisor แค่คนเดียว เรามีแบบ co-supervisor ที่ก็จะช่วย support เราเหมือนกัน อีกข้อนึงข้อสุดท้ายเนอะคือ ถ้ามีโอกาสอะถ้าโอกาสมันมาแล้วอะให้คว้าไว้ แล้วก็ให้ทำตัวให้เป็นที่รู้จักของคนใน field นั้นเนาะ คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในเคสที่เราสมัครที่เวียนนาตั้งแต่รอบแรกอะก็คือตอนนั้นอะมีความลังเลใจเบาๆว่า เอ๊ะ ตอนที่ได้เมลเวียนมาจะสมัครดีหรือไม่ดี เพราะว่ามันไม่ได้ตรงกับ field เราสักทีเดียว ถ้าเราไม่สมัครอะ โอกาสของเราก็คือเท่ากับศูนย์ แต่ถ้าเราสมัคร อย่างน้อยเขาได้รู้จักเรา แล้วมันก็ทำให้เรามีโอกาสมากขึ้น จนเราแบบมีโอกาสมาเรียนที่นี่นะ วันนี้ก็คงจะเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้เนอะประสบการณ์ในการหา Supervisor ของเรา แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ เพราะว่าเราก็จะอัปเดตคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องของการสมัครเรียนต่างประเทศ หรือว่าการสมัครทุนต่างประเทศ พวกเคล็ดลับต่างๆอะเนาะทุกวันพฤหัส แล้วก็ส่วนชีวิตในเวียนนาที่แบบไปเที่ยวที่ไหนไปทำอะไรไปกินอะไร ก็จะอัปเดตทุกวันอาทิตย์เนาะแล้วก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะ ไปแล้ว บ๊ายบาย